สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกคู่ทุกคน บรรยากาศยามแรงๆสิพาลูกหลาน ไปดูหาป่านะคะ ปูหาป่า กันเลยลูกหลาน ดูป่าใหญ่กันค่ะ อันนี้บรรยากาศน้ำคลองนะคะทุกคนสูบน้ำลง น้ำคลองแห้งแล้วนี่วะโอ้ ลงแล้วทุกคนในการปูแล้วแห้งแต่หัววัน น้ำคลองเรานะคะคลองทะเล มาดู อู้สองหนุ่มเพิ่น พากันหาป่าลูกหลานล่าป่า
อะไรไงงอกเจ้า
นี่ว่าป่ากระพงมันยังอยู่ประมาณสามโลอ่ะไม่รู้ได้ยัง บูบบูบ หาป่ากับข้าวกับน้ำลูกหลาน ในบ่อแล้วนี่เนี่ยไม่ต้องไปไหนปูปลากินได้ อยากย่างอยากก้อยแล้วก็ลงมาที่นี่แหละ มาในบ่อแล้วนี่แหละ
ในร่อง
ได้หรือยังพ่อป่าใหญ่
นะ
เจอยัง
เออไรใส่แหมันก็บ่เข้า
บ่เข้า <laughs> เดี๋ยวสักพักน้ำแห้งเดี๋ยวก็ได้
บางครั้งมันเต้นคุบจะไปคุบมัน
อันตกลงเป็นปลาอะไรพ่อปลาพงเปล่า ปลากระพงเปล่า ตกลงมันเป็นปลาอะไรปลากระพงเปล่า
ปลากระพง
เลอ ว้า
ปลากระพง ไม่ป้าจันบ่ ไม่ป้าจันบ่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 
มาลุ้นดูลูกหลาน ตอนนี้กำลังเก็บปลาน้อยไปก่อน ไปเป็นพวกปลาหมอปลาหมอทรายเรากำลังลุ้น
ว่าว่าแหลบหนีปั๊บเลยว่า น่าคุณคุณมันจะเห็นแห
มันมกนะคุณมา
แม่นตัวมันบูแหขาดเลย
แห่คาดเลยแล้วพ่อ
พูดอ่ะ
ปลาตุ แห่ไม่ไหม้คาดเลยแสดงตัวก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
มันยกลูกตัวขาดโอ้จากว่าแห ตัวมันนอกแหเนี่ย
พวกป่านั้นป่านั้นลูกหลาน
เฮ้ย โอ้ตาตา
มา มันอยู่ในร่องตัวนี้ยังพ่อ มันอยู่ร่องเทิงหรือร่องนี้ ป่ามันอยู่ร่องนี้หรือร่องเทิง ว่านเหมันเลยทุกคน <laughs> ได้ปลาใหญ่สุนแล้ว เดี๋ยวก็ได้ น้ำแห้งลงไปเรื่อยๆก็ต้องได้
แสดงว่าพระลุงนี่ร่องแม่เป็นแก่เลย
บ่แม่มันขึ้นล่องเทิงไหมพ่อ ขึ้นล่องเทิงหรือยัง
มันไปหาร่องตัวมาใหญ่น่ะมันบ่เห็นเลยมาหาเดินมันไปอยู่เดิน
บ่
บาดนี้มันก็สิได้ร่องร่องหัว
<laughs>
มันฉลาด ผมมาเห็นกินเนี่ยตลกแห้งเลย
บ่
เล่นเล่นอ้อม เล่นอ้อม เห็นตัวไล่มันให้มันนุ่งห่วง สองเถื่อห่วงยังบ่ได้อยู่ นี่ก็ห่วง บ่แค่สาม ตลก ป้าหมอกูจะขายค่า บ่เอาบอก เออเพราะงี้สังเกตว่ามันก็ไม่ร่องบ่มีวันหา
ลูกอยู่น้ำลึกมั่ง
เยอะขนาดแบบเนี้ย
น้ำกับพ่ท่านลึกลูกหลานใกล้ชีคลอดแล้วล่ะแต่มัน ซน นี่เห ตามขึ้นไปลงทึงค่ะทุกคน ลงข้างบนนะคะตามปลาใหญ่ขึ้นไป อะไรพ่อบุยบุยข้างหน้าน้ำปลาใหญ่ไหม บุยบุยข้างหน้าน่ะ นี่นะลูกหลาน ข้ายานคำมาเลงมาพากันหาปลาหาปูไปย่าง ไปก้อยกินนะคะพี่ รอบๆ ไอ้กี้ก็ลงไปด้วย
อยู่แต่นี่ไปหาเชียงคืนมึงเจ๊ก็เห็น
ว้ายชีตึกไปฮอดเที่ยงคืนพุ่นเหรอ
ฮะ
ชีตึกไปฮอดเที่ยงคืนพุ่นเหรอ
โอ้ดูดน้ำไว้แหม
โอ้
ดูดน้ำไว้ฮอดเที่ยงคืนมาเบิ่งมัน
ใช่
หาปูขึ้นมาแล้ว
มันต้องได้แหละมันไปไหนไม่ได้หรอก
ฮะ
มันไปไหนไม่ได้หรอกเดี๋ยว <laughs> อยู่นี่แหละ
มาเที่ยงคืนเนี่ยจะกินได้ โน่น จะกินได้หรอก
ลูกกี้เอ้ยขึ้นมาลูกกี้ พาน้องมาด้วยนะไอ้กี้นี่พาน้องมาด้วยนะเนี่ย เนี่ยตามมาด้วย ตามมาด้วยไอ้เสือ เสือเอ้ย ดูไอ้เสือก็ตามมาด้วยทุกคน เสือ จะลงไปทำไมลูกลงไปทำไมนะเนี่ยน่ะน่ะตามพ่อไปลงไปแล้ว เอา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 ลงไปลงไป เอ้ยขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว กำลังว่านป่าลูกหลานเก็บป่าหมอ สนุกสนานเลย เอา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 จอบอันนี้ก็จอบจะลงไปด้วยเด้อ ดูดูดู <laughs> เสือลงไปทำไมนะลูกลงไปทำไมนะ ขึ้นมาเลยมาเลยไอ้กี้พาน้องขึ้นเลย ล็อกกี้ พาน้องขึ้นเลย ไปไหนก็ตามพากันตามเออพากันขึ้นมาลูกขึ้นมา ล็อกกี้พาน้องขึ้นมาเร็ว เสือขึ้นมาลูกขึ้นมา ไม่ต้องลงดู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 ไอ้เสือทุกคน อยากลงไปกับพี่ ลิ้นเดียวกันนะโหสนุกสนานมันเลย เข้ากันได้ ขึ้นลูกขึ้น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 มาขึ้นมา นั่นแหละมาช่วยหาปูหาปลา ปูกำลังลุยขึ้นข้างบนทุกคนเป็นสองร่อง เป็นสองร่อง พาลูกหลานมาดู อยากดูปูใหญ่ ปลาใหญ่ ปลากระพงตวดตวด แต่มันก็น้ำสำนี้มันก็ไม่ค่อยได้มันลูกหลานต้องน้ำแห้งอีกสักหน่อย มันหนีแห่ลำใดลำหนึ่งขาดปุดเลยแล้ว <laughs> พาน้องขึ้นมาแล้วขึ้นมา นี่ พาน้องลง พาน้องขึ้นลูก ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว ตามจากบ้านมาทุกคนพาน้องมาด้วย ขึ้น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  อ่าพากันขึ้นมาลูก เอาเอายังเล่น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 เอาเล่น ปลาเนาะอันน้อยมันเยอะหลายก็ไม่ต้องเอาแล้วพ่อเอ้ยล่อเอาปลาใหญ่ รอปลากระพง เอาพ่อกินก่อน
มันอยู่ในแห่ดิมันเรียนมาต่ำข้างนอกกันบ่ ว่ามันเรียนมาต่ำข้างนอกมันกัด ดึงกลับขึ้นเลยว่ะ
ยังไม่เจอทุกคนปุยปลาใหญ่ น้ำแห้งอีกหน่อยพุ่นแหละ จะได้เจอ อันนี้เราก็เอาปลาน้อยไปกินก่อน บัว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 เลยปลากระพง รัก ตื่นเฮแล้วก็มุดแล้วมุดตุ่มแล้วละมั้ง
ไล่วนอยู่เลาะนี่แหละแม่
เหรอ
สองรอบ
อ้าเลยบ่
เออหลังก้นน้ำ
อืม
หลังก้นน้ำไปเนาะ เห็นแต่ขี้เนาะ
เราลังกำลังห้าวปลานะคะ เสือเอ้ยกลับบ้านลูกเสือ
นี่บ่อยู่
เออพรุ่งนี้ยังอันนั้นมัน เออ
โอ้ยก็แม่ว่าเบิ่งแน่หลังก้นน้ำเปียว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 
ได้พอกินลูกหลานสิพากลับบ้านนะคะ เหรอ
วันใส่ง้อปั๊บ
เหรอ
หูจักวันแห่
พรุ่งนี้
วันวันแห่ใส่ง้อปั๊บ
เหรอ
แล้วนี้ไปพุ่นแล้วก็มาต่ำแห่นี่นะว่าต่ำข้างนอกก็ขาดอยู่นี่
แค่ค่ะ เอ
เนี่ยแต่ต่ำข้างนอกนี่
อตัว ขาดเลย
ย่างเลยเลยคนเลย
ปลาตัวตัวใหญ่หมดธรรมดาเนี่ยนะ
คนเลย
เห่จนทะลุ
ยาหัวพุ่นอ่ะ
โผ
มันจะทำได้อ่ะ
อืม
หัวมัน
เดี๋ยวก็ได้เจอนั่นแหละ
สามสี่โลละ
ใช่ อ่าสำนี้กับศิลาลูกหลานเด้อ เอฟ ซี ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะคะ
แห่คน
หาปูหาปลา อยู่ดีไม่แห้งพี่ๆน้องๆทุกกำลังใจเด้อจ้า